ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ดอกจันยี่สิบสองข้ายอมแพ้พวกเจ้าเข้ามาสิหมอแมวมาคัสโบกมือสั่งให้คนของตนเข้าไปหลบแดดเปรี้ยงๆยามเที่ยงนั่งยองๆลงดูใจเย็นแต่ในสมองนั้นกำลังเหงื่อแตก จะทำไงดีพวกนั้นอาวุธครบมือเลยถ้าสู้แล้วก็คนต้องล้มตายแง่ๆ แถมพวกนั้นเดินมาดุ่มๆแบบนี้ไม่เกรงกลัวอะไรเลยหรือว่าพวกมันซุ่มคนเอาไว้ในบ้านล้อมพวกเราไว้แล้ว หลู่ฟู่และลูกน้องอยู่กลางถนนเนื่องจากนั่งอยู่กลางแดดเลยเหงื่อแตกทั้งกายเหงื่อแตกทั้งใจ แปลกจริงถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปพวกมันก็น่าจะหลวมตัวให้พวกเราเข้าไปแล้วแต่นี่มันไม่ให้เข้าไปแสดงว่ามันระแวงสงสัย แต่ถ้ามันระแวงสงสัยทำไมมันใจเย็นยอมให้พวกเราเข้าค้นและนั่งรอ ทำไมมันใช้อาวุธที่ทำจากกระดูกและต้มน้ำรอทำอาหารหรือว่ามันเป็นพวกชาวนอกด่านที่กินมนุษย์ หรือมันจะกินพวกเราหรือมันจะซุ่มคนเอาไว้ในตึกรอบๆเตรียมซุ่มโจมตีพวกเรา หลู่ฟู่กลอกตาอย่างรวดเร็วมองบ้านซ้ายขวามันรีบกวาดสายตาอย่างรวดเร็วหวังไม่ให้อีกฝ่ายรู้ว่ามันรู้ทัน ฉิบหายแล้วมันกลอกตาซ้ายขวาหรือว่าในบ้านจะมีคนซุ่มโจมตีมาคัสทำหน้ายิ้มแต่ในใจตกตะลึงเขาเหลือบตามองบ้านซ้ายขวาซ้ำอีกครั้งแต่ไม่เห็นอะไรพวกนั้นซุกซ่อนคนได้อย่างแนบเนียนยิ่ง ฉิบหายแล้วเจ้ามาคัสนั่นมันเหลือบตามองบ้านซ้ายขวามีคนซุ่มอยู่แน่นอนหลู่ฟู่เหงื่อแตกพลั่กๆแล้วรีบกลบเกลื่อน ฮ่าฮ่าฮ่าคารวะท่านแล้วท่านมาคัสฮ่าฮ่าฮ่ามีบังอาจเช่นกันเช่นกันท่านหลู่ฟู่ คนทั้งหมดต่างจ้องมองดูหัวหน้าของตนอย่างไม่เป็นสุขดูเหมือนมีอะไรผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้นเพราะท่าทางของทั้งสองคนต่างดูอึดอัดไม่เป็นธรรมชาติเวลาหนึ่งชั่วยามผ่านไปช้าๆหากแต่คนทั้งสองต่างจ้องหน้าและยิ้มให้แก่กันและแม้จะจ้องตากันอยู่แต่จะมีชั่วขณะหนึ่งที่ตาของทั้งสองคนจะกลอกไปที่จุดใดจุดหนึ่ง มาคัสจะเอาคนไปซุ่มไว้ตรงนั้นหรือถ้างั้นเราต้องหนีไปทางโน้น หลู่ฟู่อ๋อที่แท้แกจะเอาคนบุกมาทางนั้นหรอกหรือถ้างั้นข้าต้องหนีไปอีกทางสินะ มาคัสอะไรกันมองไปทางนั้นหรือว่าแกจะบุกจากสามทิศทางเช่นนี้เราต้องออกคำสั่งให้หนีแบบบุกทะลวงสิช่างน่ากลัวยิ่ง หลู่ฟู่โอ้มันจ้องตรงมาทางนี้ช่างลึกล้ำยิ่งนะถ้ามันโจมตีมาตรงมาตรงแผนทุกอย่างของเราก็ไร้ความหมาย ฮ่าฮ่าฮ่าท่านมาคัสท่านนี่ช่างลึกล้ำจริงๆหลู่ฟู่หัวเราะ มีกล้ามีกล้าหัวหน้าหลู่ฟู่ก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน หลู่ฟู่โอ้แย่แล้วมันรู้ทันความคิดของเราแล้ว มาคัสโอ้ทีทอมันรู้ทันแล้วซานเกอร์พี่ใหญ่เป็นอะไรไปเศร้าหลงถาม ดูถ้าพี่ใหญ่กับเจ้ามาคัสกำลังเดินหมากกระดานแท้จริงซานเกอร์กล่าว หมากกระดานแท้จริงเศร้าหลงลืมตาตะลึงถูกต้องซานเกอร์ลูกเราผู้นำที่เยี่ยมยอดย่อมพลิกแพลงได้ในทุกสถานการณ์แต่การจะพลิกแพลงได้ต้องรู้เขารู้เรา พี่ใหญ่นั้นจ้องตาอีกฝ่ายตลอดอีกฝ่ายมีการกรอกตาเพื่อวางแผนวางกำลังคนพี่ใหญ่ก็ประเมินว่ามันจะวางคนไว้แบบใดและคิดแผนตอบโต้ เมื่อผู้รู้กลยุทธ์มาเผชิญหน้ากันเช่นนี้ทั้งสองฝ่ายก็จะใช้สายตาจ้องมองเหมือนดังการวางหมากอีกฝ่ายก็จะใช้สายตาจ้องมองเพื่อวางหมาก ไม่นึกมาก่อนนะว่าพี่ใหญ่จะลึกล้ำถึงเพียงนี้และไม่นึกมาก่อนว่าที่ห่างไกลเช่นนี้จะมีเสือแอบมังกรซ่อนเช่นนี้ โมเรลกลุ่มโจรสลัดลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทันทีที่ซานเกอร์วิเคราะห์จบความระแวงของทุกคนขึ้นถึงสมองเหงื่อไหลโซมือจนดาบในมือลื่นไปหมดดูเหมือนศัตรูตรงหน้าจะเก่งกว่าที่ทุกคนคาดเอาไว้ แล้วสุยถิงก็เดินกลับออกมาพี่ใหญ่ข้างในไม่มีของมีค่าเลยเธอรายงานมีปะการังแดงอยู่แต่พวกนั้นบอกว่าเป็นต้นไม้สถิตวิญญาณของบรรพชนเอ๊ะพี่ใหญ่เป็นอะไรไป สุยถิงระวังตัวไว้มีบางอย่างไม่ชอบมาพากลหลู่ฟู่บอก หญิงสาวจ้องมองอย่างงุนงงแต่ว่าท่าทางของพี่น้องที่อยู่ด้านนอกดูตื่นตระหนกจริงๆหรือว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ท่านมาคัสคนของข้ามีน้อยกว่าท่านก็จริงแต่พวกข้ามีอาวุธครบมือยอมแพ้ซะแล้วข้าจะไม่ทำอะไรพวกท่าน ข้ายอมแพ้มาคัสตอบทันทีใน ศูนย์จุดห้า วินาทีอย่างไม่ลังเล เฮ้ยโจรสลัดร้องเฮ้ยเซบาสเตียนร้องหลู่ฟู่ร้องออกมาอย่างไม่เข้าใจทำไมอีกฝ่ายยอมแพ้ง่ายแบบนี้ได้ ส่งของมีค่าที่มีมาให้หมดอย่าได้ต่อสู้ไม่งั้นอย่าหาว่าข้าใจร้ายหลู่ฟู่ตะโกนบอก ม้วนแพรและเสื้อแพรที่ตากแดดไว้นี้เป็นของมีค่าที่สุดที่พวกเรามีพวกท่านเดินมาหยิบไปได้เลยมาคัสบอกขอเพียงอย่าทำอันตรายกับคนของข้าจะเอาไปทั้งหมดก็ได้ หลู่ฟู่ชนะไปอีกครั้งทำไมมันให้ง่ายจังวะเศร้าหลงกับสุยถิงกำลังจะลุกขึ้นไปเอาของแต่หลู่ฟู่ก็รีบเตือน พวกเจ้าอย่าเข้าไปมีบางอย่างไม่ถูกต้องพวกมันยอมแพ้ทั้งที่ไม่ได้เสียเปรียบต้องมีจุดประสงค์อื่นแน่หลู่ฟู่เตือนมันกำลังล่อให้พวกเราเข้าไปใครจะบ้าเอาม้วนแพรกับเสื้อแอร์พอนมาตั้งตากแดดไว้กลางถนน พี่น้องของพวกมันนึกได้จริงสิหรือว่าเจ้าพวกนี้มันตั้งของมีค่าไว้กลางถนนเพื่อล่อโจรอย่างพวกมันให้เข้ามาติดกับ เพื่อจะกินเนื้อเป็นอาหารพวกเจ้าเอาม้วนแพรและเสื้อแพรนั่นมาให้ข้าหลู่ฟู่ตะโกนบอก พวกเจ้านั่นแหละเดินเข้ามาเอาไปมาคัสตะโกนกลับ เจ้านั่นแหละยกมาเจ้านั่นแหละเดินเข้ามาเอาเอง ทั้งสองฝ่ายดูเชิงกันอีกสิบห้านาทีเหงื่อไหลเป็นทางยาวก่อนที่มาคัสจะเป็นฝ่ายทนไม่ได้เขาลุกขึ้นเวียนหัวหน้ามืดแป๊บหนึ่งจากการนั่งยองๆกลางแดดเป็นชั่วโมงพอไหวก็รีบไปเก็บม้วนแพรกับเสื้อแพรมังกรใส่กล่อง พวกเจ้ามาหยิบไปสิเจ้านั่นแหละหยิบมาวางตรงนี้หลู่ฟู่สั่ง มาคัสถอนหายใจเอาว่าเดี๋ยวเอาไปวางแล้วรีบวิ่งหนีกลับยังไงพวกนั้นไม่มีใครพกธนูมาเลยวิ่งไล่ไม่ทันอยู่แล้ว มาคัสยกหีบไปวางไว้ที่หน้ากลุ่มโจรสลัดทิ้งระยะไว้ห้าเมตร แล้วหลู่ฟู่ก็หัวเราะออกมาดังๆเจ้าหลงกลข้าแล้ว โจรสลัดร้องออกมาออวี่สู้ยิงมันได้พวกเราแข่งฆ่าพวกมันให้หมด เงาร่างวูบมาจากระเบียงชั้นสองของบ้านข้างๆมาคัสเงยหน้าขึ้นไปเห็นโจรสลัดคนหนึ่งโผล่ออกมามือน้าวคันศรเตรียมเล็งมาทางเขา ฉับเลือดพุ่งเป็นสายน้ำศีรษะของมือธนูโจรสลัดคนนั้นร่วงหล่นจากชั้นสองพร้อมเลือดที่พรั่งพรูดังหยาดฝนบรูตัสถือดาบเปื้อนเลือดตะโกนมาจากระเบียง แอตลาทอไอยิงเฮหลู่ฟู่ผุดลุกขึ้นอย่างตกใจ เสียงโห่ร้องของผู้คนดังจากกรอบทิศทางติดกับซะแล้ว ศูนย์จุดสองสาม ชัยชนะครั้งแรกหมอแมวก่อนหน้านั้นสองชั่วโมง จูเลียตนั่นมันอะไรนะแอนโทนีชี้ไปในทะเลเรือรือ ชายหนุ่มทั้งหลายที่กำลังช่วยกันเก็บหนอนเพรียงจากไม้กงกลางต่างมายืนดูเรือขนาดกลางลำหนึ่งลอยลำใกล้ชายฝั่งมีเรือเล็กพายออกมาพาคนมาขึ้นที่ชายหาดทรายสีดำทั้งหมดมีอาวุธครบมือ หรือว่าจะเป็นโจรสลัดจูเลียตพูดพวกเราเก็บของเราต้องกลับเมืองแล้ว กลุ่มของจูเลียตและแอนโทนีตามรอยของกลุ่มโจรสลัดไปห่างๆทั้งหมดต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าพวกโจรรู้เส้นทางที่สะดวกกว่าเส้นทางที่พวกเขาใช้ดูเหมือนตรงนี้จะมีถนนเล็กๆที่พวกเขาไม่ทราบ หลังจากเดินตามมาจนสุดทางกลุ่มโจรสลัดก็เดินเข้าเมืองไปแอนโทนีและจูเลียตให้ทุกคนทิ้งข้าวของที่ไม่จำเป็นไว้เอาไปแต่หอกซัดแอตลาทอยหอกไม้ไผ่และดาบสั้นกระดูก นั่นพวกมันกำลังเผชิญหน้ากับท่านมาคัสท่านมาคัสดูใจเย็นมากพวกเราซุ่มดูต่อไปก่อนอย่าวู่วาม คนยี่สิบกว่าคนซุ่มอยู่ใต้ร่มเงารั้วบ้านบริเวณนั้นอยู่นานจากมุมนี้พวกเขาเห็นว่ามีมือธนูโจรสลัดคนหนึ่งที่ลอบแอบเข้าไปในบ้าน แต่พวกเขาที่อยู่ห่างขนาดนี้ทำอะไรไม่ได้แน่ พวกเราเตรียมหอกซัดแอตลาทอยไว้ถ้ามีอะไรคับขันพวกเราจะบุกไปพร้อมกัน ดอกจันดอกจันดอกจันในบ้านหลังหนึ่งบรูตัสและพวกทั้งสิบคนกำลังนอนหลับสบายแต่แล้วเสียงร้องตะโกนโต้ตอบจากภายนอกก็ทำให้พวกเขาตื่นขึ้น เสียงอะไรวะเดี๋ยวสิมีคนตะโกนว่าโจรสลัดคนของบรูตัสทุกคนตื่นตัวขึ้นทันทีทั้งหมดเตรียมอาวุธกำลังจะลงไปแต่ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินเข้ามา พวกเขามานอนพักในบ้านหลังที่ท่านมาคัสสั่งไว้แน่นอนว่าเป็นบ้านที่ไม่มีคนอยู่และสั่งไม่ให้คนมารบกวนการที่มีเสียงคนเดินขึ้นมาเช่นนี้แสดงว่าคนที่เข้ามาไม่ใช่พวกเขาแต่เป็นพวกโจรบรูตัสและพวกหมอบลงข้างเตียงเมื่อมองลอดผ่านใต้เตียงไปพวกเขาเห็นเท้าของคนที่กำลังเดินผ่านประตูห้องตรงไปที่ระเบียงจากรองเท้าหนังที่คนผู้นั้นสวมใส่แสดงให้เห็นชัดเจนว่าไม่ใช่คนของตระกูลไบแซนทีน พวกเราเงียบๆตามมาบรูตัสค่อยๆเดินออกไปที่ทางเดินโจรสลัดคนนั้นไปหลบนั่งซุ่มที่ระเบียงโดยไม่ได้ระวังด้านหลัง หลังจากซุ่มฟังอยู่สักพักบรูตัสก็เห็นโจรสลัดผู้นั้นเอื้อมมือไปหยิบลูกธนูที่สะพายมาเตรียมพาดสายแล้วยืนขึ้น พร้อมกันนั้นเสียงของหัวหน้าโจรสลัดก็ตะโกนสั่งให้ฆ่า ความคิดเดียวของบรูตัสก็คือต้องจัดการโจรสลัดตรงหน้า ดาบในมือแกวัดแกว่งกระโดดพรวดเดียวเข้าถึงตัวและฟันศีรษะของอีกฝ่ายหลุดจากลำคอก่อนจะตะโกนเรียกพวกพ้องจากด้านหลัง แอตลาทอไอยิงดอกจัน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 ภาพศีรษะร่วงหล่นลงจากชั้นสองเหมือนดังภาพสโลโมชั่นมาคัสยังไม่ทันหันหนีเหล่าโจรสลัดทุกคนที่นั่งยองอยู่ก็ลุกขึ้นยืนพร้อมกัน แล้วสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าของมาคัสก็คือโจรสลัดเซล้ม อักหน้ามืดเกิดอะไรขึ้นทำไมข้างงแบบนี้ไม่น่าแปลกใจแต่อย่างใดเพราะพวกนี้นั่งยองๆกลางแดดอยู่ร่วมชั่วโมงกว่าเมื่อลุกพรวดพราดก็หน้ามืดเป็นธรรมดาแต่ในจังหวะที่พวกโจรสลัดกำลังหน้ามืดจะเป็นลมอยู่นั้นบางสิ่งก็ลอยลงมา ฉึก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 อ้ากกอย่าอย่าเจ็บนี่มันอะไร หอกซัดถูกขว้างมาจากระเบียงชั้นสองบรูตัสและพวกระดมยิงแอตลาทอไอเข้าใส่ ไม่เพียงเท่านั้นเฮล้อมพวกมันฆ่ามันร่างกว่ายี่สิบร่างปรากฏที่ถนนด้านหลังทั้งหมดใช้แอตลานขว้างเข้าใส่กลุ่มโจรสลัดเช่นเดียวกันหลูฟู่วิ่งไปคว้าหีบห่อแพร ฉึกฉึกฉึกหอกซัดลอยมาตกใกล้ๆหีบที่หลูฟู่กำลังยกเมื่อมันเงยหน้าขึ้นมาก็พบกับกลุ่มของปอมเปที่วิ่งเข้ามาดึงตัวมาคัสไปพร้อมกับโจมตีด้วยหอกซัด บ้าจริงพวกมันซุ่มโจมตีสามทิศทางนั้นหรือตั้งแต่เมื่อไหร่กัน หลูฟู่หันกลับไปมองพวกของตนตอนนี้มีกว่าห้าคนแล้วที่ล้มลงนอนกับพื้นมีหอกซัดไม้ไผ่ปักติดอยู่ที่ใบหน้าและลำคอคนละสองถึงสามเล่มหลูฟู่ลังเลว่าจะสั่งบุกหรือถอยดีแต่แล้วก็มีเสียงร้องที่ทำลายขวัญกำลังใจทั้งหมดของมันไป ทุกคนบุกได้เสียงของไปฟางดังมาตามด้วยเสียงตะโกนลั่นของคนนับร้อย เฮไปฟางที่ถือมีดกระดูกและกระทะเหล็กต่างโล่วิ่งนำมาเบื้องหลังนั้นคือชายหญิงนับร้อยที่ถือหอกไม้ไผ่ ยากกอย่ามาดูถูกกันนะเว้ยเศร้าหลงดึงดาบออกมาพุ่งเข้าสวน มันคิดแค่ว่าหากจัดการเด็กผู้หญิงที่นำขบวนได้พวกชาวบ้านทั่วไปก็ต้องแตกกระจายไปอย่างหวาดกลัว ตายซะดาบคู่ในมือฟันลงไปดาบแรกฟันลงไปและพลาดเป้าเศร้าหลงยิ้มมุมปากอีกฝ่ายติดกับแล้วสินะ มันจะใช้ดาบแรกฟันลอดจากนั้นดาบสองคือดาบสังหาร เครง ฮะดาบที่สองฟันถูกกระทะแฉลบไปพร้อมกันนั้นมันก็รู้สึกเจ็บปวดที่ท้อง มีดกระดูกในมือปลายฟางเสียบเข้าไปที่ชายโครงซ้ายของมัน แกตายเครงกระทะของเด็กสาวเหวี่ยงขึ้นมากันดาบของมันได้อย่างมอเหม็งตามด้วยมีดกระดูกที่แทงเข้าอีกครั้งที่ใต้ลิ้นปี่เศร้าหลงมองเด็กสาวเบื้องล่างอย่างไม่อยากเชื่อสายตาเตรียมยกดาบขึ้นฟาดฟันแต่เด็กสาวทิ้งมีดกระดูกแล้วถอยกรูดหนีออกไป เศร้าหลงเตรียมวิ่งตามแล้วมันก็เห็นอีวานวิ่งเข้ามาพร้อมหม้อโดยไม่มีอาวุธ ไอ้พวกบ้านี่แกจะดูถูกข้าเศร้าหลงผู้นี้เกินไปแล้ว โจรสลัดตะโกนก้องเข้ามาเลยไม่ว่าจะเป็นหม้อไหกระทะชามดาบคู่ของข้าก็จะปัดป้องได้จนหมดแล้วก็จะสับแกเป็นหมื่นหมื่นชิ้น ยากกกกอีวานวิ่งเข้าไปพร้อมหม้อยากกกกเศร้าหลงวิ่งเข้าหาพร้อมดาบคู่ ซาน้ำเดือดน้ำเดือดในหม้อพุ่งเข้าเต็มใบหน้าของเศร้าหลงเพลงดาบไม่ว่าจะแข็งแกร่งเพียงใดก็ไม่อาจสกัดกั้นน้ำเดือดที่พุ่งเข้ามาได้ อากกกกไอคอหอกไม้นับสิบของคนที่วิ่งตามอีวานมาแทงเข้าเต็มร่างของเศร้าหลง น้องรอง หลู่ฟู่ตะโกนตาแดงก่ำ พวกเราถอยก่อน หลู่ฟู่ตะโกนเสร็จแล้วก็วิ่งโกยแน่บอสุดชีวิต ขณะที่โจรสลัดที่เหลือทิ้งอาวุธชุดเกราะและวิ่งหนีอย่างไม่เหลียวหลัง ใครที่วิ่งหนีช้าก็ถูกหอกไม้ไผ่ของคนที่ตามมากระหน่ำแทง พวกเราจัดการมันได้หมดแล้ว คูเร่แผนล้อมตลบหลังของท่านมาคัสช่างเยี่ยมยอด ตูเลียซ่องบอก การวางกำลังซุ่มโจมตีของนายน้อยแม่นยำนัก บรูตัสตะโกนจากชั้นสอง ด้วยการชี้นำของนายน้อยพวกเราชนะแล้ว เซบาสเตียนชูกำปั้นชนะโดยไม่มีการสูญเสีย แล้วคนตระกูลไบแซนทีนทั้งหมดก็โห่ร้องออกมาอย่างยินดี ทิ้งให้มาคัสมองภาพตรงหน้าอย่างงง ปากอ้าเป็นรูปตัวโอ แผนอะไรตอนไหนทำไมเขาไม่เห็นรู้เรื่อง ยี่สิบสี่ แผนการอันแยบยลของนายน้อย หมอแมว ภายในห้องหนังสือของโจรเจ้าเมือง เอาละไหนพวกเจ้าลองสรุปให้ฟังหน่อยสิ ว่าการรบครั้งนี้ได้ผลเช่นไรบ้าง มาคัสถาม เราฆ่าโจรสลัดมู่ฟางได้สิบห้าคนหนึ่งในนั้นเป็นถึงที่รองของพวกมัน จับเป็นได้หนึ่งคนยึดดาบได้ยี่สิบเล่มหอกและชุดเกราะจำนวนหนึ่งเงินห้าเหรียญทองและเสื้อผ้าสิบชุดบรูตัสรายงาน ไหนใครตอบหน่อยสิว่าเราควรจะทำยังไงกับชุดเกราะที่ยึดได้ มาคัสถาม ก็แบ่งให้พวกพี่น้อง ข้าคิดว่าแบ่งให้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งดีกว่า ให้กลุ่มนั้นคือกลุ่มแนวหน้า ข้าว่าแบ่งให้ทุกกลุ่มกลุ่มละสี่คน เซบาสเตียนองค์ดูแต่ละคนออกความเห็นแล้วส่ายหน้า เจ้าคิดบ้างไหมว่าอาวุธของพวกเราแย่ขนาดนี้ยังฆ่าโจรสลัดได้ ถ้าให้คนของเราเอาไปแบ่งใช้เลยจะเป็นยังไง ทั้งสี่คนก้มหน้านิ่งเมื่อนึกถึงจุดนี้ได้ ขนาดพวกเขาที่ใช้หอกไม้ไผ่และแอตลาทอยไม้ยังจัดการคนที่ใส่เกราะนี้ได้ก็เห็นได้ชัดว่าเพียงเกราะนี้ยังไม่เพียงพอ ส่งเกราะเหล่านี้ไปให้ช่างฝีมือลองดูว่าจะเสริมแผ่นหนังเข้าไปได้ไหม ข้าไม่ต้องการให้คนของเรามีสภาพเหมือนโจรสลัดพวกนั้น มาคัสบอก ทราบแล้วขอรับ ทั้งสี่คนขานรับ ต่อไปสำหรับการประทะกันในครั้งนี้ใครมีความเห็นยังไงบ้าง มาคัสถามขึ้นมองไปยังทุกคน พวกเราไม่มีใครรู้ตัวเลยว่ามีโจรบุกมา จนกระทั่งพวกมันมาจนถึงตัวแล้ว ปอมเปบอก อืมเป็นดังเจ้าว่าจริงๆพวกเราไม่รู้ตัวเนื่องจากคนที่เป็นเวรยามของพวกเรามีเฉพาะที่หน้าประตูเมือง อีกทั้งที่ประตูเมืองยังเสียหายปิดไม่ได้ มาคัสบอก ครั้งนี้เราตีขนาบหน้าหลังและด้านข้างได้เพราะกลุ่มของข้าได้ออกไปหาอาหารแล้วย้อนกลับมาก่อนที่พวกมันจะลงมือ จูเลียตกล่าว ใช่ถ้าเจ้าพวกนั้นไม่เสียเวลาคุยกับข้าแล้วก็การโจมตีกระหน่ำรอบทิศจะไม่เกิดขึ้น มาคัสพยักหน้า ต่อไปเราคงจะต้องมีการกระจายคนไว้ที่จุดอื่นบ้าง เวลามีเหตุคับขันจะได้ใช้ลอบโจมตีโอบล้อมศัตรู ครั้งนี้เราโจมตีจากที่สูงโดยที่พวกมันไม่ได้ตั้งตัว พวกมันก็เลยเสียหายหนักบรูตัส ถูกต้องการโจมตีจากที่สูงโดยไม่ได้ตั้งตัวทำให้พวกมันเสียหายหนัก มาคัสบอก เหมือนกับที่ฝูงหมาป่าถูกพวกเราใช้หินทุ่มใส่นั่นแหละ ถ้าพวกเราขนาบทั้งสี่ด้านก็จะกำจัดพวกมันได้ทั้งหมด แอนโทนีเสนอบ้าง เรื่องนี้ผิดแล้วอันที่จริงข้าต้องการให้โจรสลัดหนีไปได้ต่างหาก มาคัสบอก นายน้อยจงใจให้มันหนีไป เซบาสเตียนร้องขึ้นแล้วก็นึกอะไรบางอย่างได้ หรือว่าที่ท่านให้หีบผ้าแพรและเสื้อคลุมมังกรไป ก็เป็นความจงใจเช่นเดียวกัน ถูกต้องแล้วเซบาสเตียนข้าจงใจ มาคัสรับ เซบาสเตียนหายใจเข้าลึกๆสีหน้าระคนไปทั้งความประหลาดใจและความตื่นเต้น ขณะที่บรูตัสแอนโทนีปอมเปและจูเลียตต่างงุนงง ถ้าหากพวกมันจนตรอกและสู้ตายพวกเจ้าคิดว่าคนของเราจะต้องสูญเสียกันเท่าไหร่กันล่ะ มาคัสบอก แต่ถ้าหัวหน้าของพวกมันต้องหิ้วหีบหนี อีกทั้งช่องทางหนีก็เปิดกว้างไว้ด้านหนึ่ง พวกมันย่อมไม่มีกระจิตกระใจจะสู้ ความสูญเสียของพวกเราก็จะน้อยลง ทั้งสี่คนพยักหน้าเข้าใจหากแต่เซบาสเตียนที่มองอยู่แอบผิดหวังนิดๆที่สี่คนนั้นไม่พูดอะไรต่อ อืมข้าคิดว่าถ้าพวกเรายังขาดการป้องกันพื้นที่ที่ดี มาคัสบอก และดูเหมือนว่าพวกเจ้าทุกคนก็วิเคราะห์สถานการณ์ได้ดี เรื่องนี้ให้พวกเจ้าช่วยคิดด้วยแล้วกัน ในเมื่อทั้งสี่คนนี้ดูเหมือนจะพอเข้าใจเรื่องพวกนี้อยู่และเดินไปเดินมาในเมือง น่าจะรู้ชัยภูมิพื้นที่กันอยู่แล้ว ส่วนจะไปทำยังไงก็แล้วแต่พวกเขาก็แล้วกัน อ้ออีกอย่างจูเลียตพรุ่งนี้ที่เจ้าพาคนไปเก็บผลปาล์มหางจิ้งจอกให้เจ้าตัดโค่นต้นปาล์มพวกนั้นซะถึงของพวกนั้นจะให้ผลผลิตแต่ผลผลิตที่ได้ก็น้อยสู้เปิดพื้นที่ทำอย่างอื่นดีกว่า ขอรับทั้งสี่ขานรับมาคัสลุกขึ้นเอาละข้าขอตัวก่อนที่เหลือฝากพวกเจ้าด้วย มาคัสลุกเดินออกมาเหงื่อโง่ที่ซ่อนไว้ไหลโซมแผ่นหลัง จะทำแนวป้องกันยังไงดีถึงเขาจะมีความรู้ภาคทฤษฎีแต่พอเอามาเจอสถานการณ์จริงที่มีกำลังจำกัดแถมไม่มีใครเป็นทหารเขาก็ไปไม่ถูกเหมือนกันได้แต่ถามความเห็นทุกคนแล้วค่อยๆคิดทั้งสี่คนดูเหมือนจะรู้สถานการณ์ดีกว่าเขาเสียอีก เอาเถอะเมื่อครู่ลองหยั่งเชิงดูพวกนั้นดูเหมือนจะรู้เรื่องอยู่ถ้างั้นให้พวกนั้นคิดก็แล้วกัน แล้วเจ้าพวกโจรสลัดนั่นอีกพวกมันจะย้อนกลับมาเล่นงานพวกเขาตอนไหนกันป่วยปวดหัวไปดูเฉลยก่อนดีกว่า ดอกจัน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 ในห้องหนังสือบรูตัสจูเลียตแอนโทนีและปอมเปมองหน้ากันอย่างงงๆ พวกเขาจะเอายังไงต่อไปดีนี่พวกเจ้ายังคิดไม่ออกอีกหรือข้าเสียใจจริงใจจริงที่ความมุ่งหวังของนายน้อยต้องสูญเปล่าเช่นนี้ขนาดท่านบอกใบ้ถึงเพียงนี้เจ้ายังไม่รู้อีกหรือเซบาสเตียนส่ายหน้า บอกใบ้ความมุ่งหวังหรือว่าเมื่อครู่นี้นายน้อยบอกวิธีแก่พวกเราแล้ว ถ้าหรือว่าจูเลียตชะงักหน้าซีดจริงสินะนายน้อยบอกให้เขาโค่นป่าปาล์มก่อนจะเดินออกไป ไม่จริงน่าหรือว่าคำถามทั้งหมดนั่นเจ้าเองก็รู้ตัวแล้วสินะจูเลียตเซบาสเตียนบอกเป็นอย่างไรบ้างละความรู้สึกได้เปิดหูเปิดตาเช่นนี้ จูเลียตค่อยๆนึกถึงประโยคที่ที่นายน้อยพูดกับพวกเขาสี่คนก่อนที่จะวนไปที่เรื่องโค่นต้นปาล์มมือสั่นระริกให้กับความตื่นรู้ ยังไงกันจูเลียตข้าไม่เข้าใจเลยแอนโทนีกล่าวใช่บอกพวกเราด้วยปอมเปว่า อเดี๋ยวนะจริงด้วยที่แท้ก็แบบนี้นี่เองบรูตัสตกตะลึงเมื่อย้อนคิดไปถึงคำตอบที่ตนให้กับนายน้อยไป เอาละข้าจะบอกให้พวกเจ้ารู้นายน้อยนะให้คำใบ้ไว้ในตอนจบว่าให้โค่นต้นปาล์มหางจิ้งจอกเจ้านึกออกหรือยังว่าต้นปาล์มที่ตั้งตรงสูงกว่าสี่เมตรสามารถนำไปทำอะไรได้บ้าง ปอมเปและแอนโทนีมองหน้าแล้วพูดออกมาพร้อมกันกำแพง ใช่แล้วกำแพงคำถามคือเราจะไปสร้างที่ไหนแล้วเจ้าคิดดูสินายน้อยพูดกับข้าเรื่องการโจมตีจากที่สูงวันนี้บรูตัสบอกความหมายก็คือ ใช้ระเบียงชั้นสองของบ้านเป็นเหมือนหอสูงขว้างอาวุธใส่ศัตรูปอมเปอุทาน หรือว่านายน้อยตั้งใจจะใช้แนวกำแพงของบ้านเรือนบริเวณนี้ทำหน้าที่เป็นกำแพงป้องกันไปด้วยแอนโทนีอุทาน เจ้าคิดไม่ผิดหรอกเจ้าลองคิดดูสิว่าคำสั่งของท่านมาคัสเรื่องที่อยู่ของพวกเราเป็นอย่างไรนายน้อยให้พวกเราอาศัยรวมกลุ่มในบ้าน แปดถึงเก้า หลังที่อยู่รอบจวนเจ้าเมืองเซบาสเตียนบอกทั้งที่มีบ้านร้างมากมายแต่ท่านกลับให้เรารวมกลุ่มกันก็เพื่อว่าจะได้รวมกลุ่มป้องกันตัวสร้างกำแพงเป็นปราการได้ยังไง ปอมเปและแอนโทนีกำลังจะแย้งว่าเมืองหอยงเจียก็มีกำแพง แต่แล้วทั้งคู่ก็นึกขึ้นได้ตอนนี้พวกเขามีกันแค่ห้าร้อยคนไม่สามารถไปซ่อมกำแพงเมืองทั้งหมดได้แต่ถ้าสร้างกำแพงชั้นในล้อมรอบบ้าน สิบถึงยี่สิบ หลังแล้วก็ย่อมไม่ใช่เรื่องยาก ทั้งคู่ก็กำลังจะแย้งต่อว่าถ้าแบบนี้มันก็คือการสร้างกำแพงตามปกติแต่ทั้งคู่ก็ชะงักนึกขึ้นได้นายน้อยพูดถึงเรื่องการตีกระหนาบและพูดถึงเวรยาม ใช้รั้วบ้านเป็นปราการการกระหนาบเวรยามรั้วหรือว่า ตาของทั้งคู่เป็นประกายขึ้นมาถ้าใช้รั้วบ้านที่มีอยู่แล้วเป็นกำแพงป้องกันเราก็จะเข้าออกหรือปิดช่องประตูของบ้านหลังนั้นได้โดยง่ายเวลาต่อสู้ก็สามารถให้คนออกจากประตูไปโอบล้อมอีกฝ่ายได้ ถ้าเราสร้างกำแพงอุดถนนบางสายในเมืองเหลือแต่ถนนที่มุ่งตรงมาทางนี้เราก็เอาคนไปอยู่เวรยามที่ชั้นสองหรือดาดฟ้าในตำแหน่งที่ตรงกับถนนนั้นไม่จำเป็นต้องเอาคนไปเฝ้ายามที่ทางเข้า ภาพในหัวที่ทั้งห้าคน inspire จากคำพูดของมาคัส จูเลียตบรูตัสและเซบาสเตียนยิ้มออกมาในที่สุดสองคนที่เหลือนี้ก็ก้าวเข้าสู่เขตแดนที่ท่านมาคัสคาดหวังไว้ บรูตัสแล้วเจ้าไม่รู้สึกแปลกใจหรือว่าทำไมเจ้าถึงไปอยู่ในบ้านหลังนั้นได้อย่างถูกที่ถูกเวลาเซบาสเตียนถามยิ้มยิ้มเมื่อทั้งสี่คนตามทันแล้วก็ควรจะให้พวกเขาได้รับรู้ถึงความยอดเยี่ยมของท่านมาคัส จริงด้วยจะว่าไปก็เป็นอย่างนั้นบรูตัสพยักหน้า หรือว่าที่พวกข้ามาอยู่ที่ด้านหลังในตอนนั้นก็ด้วยจูเลียตและแอนโทนีร้อง ตั้งแต่เรามาอยู่ที่นี่ท่านมาคัสแบ่งกลุ่มย่อยถึงสี่กลุ่มและทุกวันต้องมีสองกลุ่มที่ออกไปหาอาหารก็เพราะต้องการให้มีการลาดตระเวนทุกวัน ตอนนี้เราไม่มีกำแพงเมืองแต่คนของเราไม่พอจะอยู่เวรยามท่านมาคัสเลยให้พวกเจ้าไปพักที่บ้านหลังนั้นเซบาสเตียนบอกเจ้าไม่เห็นหรือว่านายน้อยออกแบบสถานการณ์ไว้ยอดเยี่ยมเพียงใด ขณะที่พวกเจ้าทุกคนมัวแต่เบาใจนึกว่าหลู่ฟู่เป็นคนดีนายน้อยนั้นกลับรู้ตัวถึงแผนชั่วของพวกนั้นเจรจากับพวกมันอย่างใจเย็นและถ่วงเวลาให้พวกมันนั่งอยู่ตรงนั้น ก่อนนี้ฝนตกพื้นเฉอะแฉะพวกมันเลยนั่งยองๆกันเป็นชั่วโมงกลางแดดเปรี้ยงขณะที่พวกเราหลบในที่ร่มพอมันลุกพรวดพราดขึ้นมาก็เวียนหัวหน้ามืดต่อสู้กับพวกเราไม่ไหว ยังมีอีกกว่านายน้อยไม่รู้ว่าอีกยี่สิบคนที่ส่งไปหาอาหารจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ใช้อุบายเมืองเปล่าของจูกัดเหลียงแซงยอมแพ้อย่างมีพิรุธพวกมันเลยรั้งรออยู่ไม่กล้าเข้ามาทำให้จูเลียตและแอนโทนีมีเวลาเตรียมตัวมากขึ้น ทั้งสี่คนอ้าปากเป็นรูปตัวโอทุกอย่างล้วนอยู่ในแผนของนายน้อยตั้งแต่แรกนายน้อยวางแผนป้องกันตั้งแต่วันแรกที่พวกเขาเดินทางมาถึงที่นี่ นี่มันสุดยอดจริงๆว่าแต่ปล่อยโจรสลัดพวกนั้นไปพวกมันจะไม่ย้อนกลับมาล้างแค้นหรือครับแอนโทนีถามถึงการเปิดทางให้มันขนม้วนแพรราชโองการและเสื้อคลุมมังกรไปจะทำให้พวกเราไม่ต้องสูญเสียผู้คนแต่ถ้ามันรวมกลุ่มได้แล้วกลับมาแล้วก็พวกเราคงเจอการล้างแค้นแน่นอนฮ่าฮ่าฮ่าพวกเจ้าก็คิดไม่ถึงสินะข้าเองตอนแรกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเซบาสเตียนบอกแต่ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกข้ามั่นใจว่าในอีกไม่เกินหนึ่งเดือนกลุ่มโจรสลัดมู่ฟางจะต้องถูกทางการไล่ล่าจนจบสิ้นอย่างแน่นอนด้วยกับดักที่นายน้อยวางเอาไว้ดอกจันดอกจันจบตอนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องนิยายฟังให้หลับด้วยนะครับขอบคุณครับ